สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนเนี่ยมาฝึกนะคะ ฝึกบุคคลหรือคนในภาษาเยอรมันเนี่ยเอ่อฉันเขาเธอ เขาผู้หญิงผู้ชาย มันมีชื่อว่ายังไงในภาษาเยอรมันนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันค่ะว่ามีตัวไหนบ้าง แล้วก็เราจะมาฝึกกันก่อนนะคะ กติกาของเราก็คือ หนึ่ง เราจะ จำก่อนค่ะ ก็คือบันทึกก่อนนะคะว่าเออฉันเขาเธอเนี่ยในภาษาเยอรมันเขาพูดว่ายังไงนะคะ แล้วก็เราจะมาฝึกกันตบท้ายนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ ทุกคนจะต้องจำได้แล้วว่าเขาเธอฉันเนี่ยมันหมายความว่ายังไงหรือเขาพูดว่ายังไงในภาษาเยอรมันนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยค่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะบันทึกกันก่อนนะคะ So คำแรกค่ะ ich ich นะคะ ออกเสียงคือ ich ต้องยิ้มนะคะ ตบท้ายด้วยการยิ้มนั่นเองเนาะ ich นะคะ So จำได้ไหม So ich นะคะ คำต่อไปค่ะ อ่า ich แปลว่ายังไงยังไม่ได้แปล ich แปลว่าฉัน ตัวฉันนะคะ ich แปลว่าฉันเนาะ แล้วเธอในภาษาเยอรมันคือ du นะคะ du เหมือนมองดูนะคะ เอาลิ้นไปแตะตรงเหงือกกับฟันข้างบนนะคะ du แปลว่าเธอ คำต่อไปค่ะ er er ตัวรอเรือนะคะ เราจะไม่มีการผัดลิ้นนะคะ ตัวนี้นะ ถ้าอยู่ข้างหลังแบบนี้นะคะ ให้แปลหรือว่าอ้าปากนั่นเองนะคะ er er เนาะ er ตัวนี้นะคะ แปลว่าเขาผู้ชายนะคะ เขาผู้ชาย ชอบซ่อมแอร์นะคะ er er นะ เขาผู้ชายนะคะ จากนั้นค่ะ เขาผู้หญิงกันบ้าง เขาผู้หญิงคือ sie นะคะ sie ทุกคนดูนะข้างหลังเนี่ย จะเขียน S กับ G ไว้นะคะ นั่นก็คือ sie ตัวนี้นะคะ แปลว่าผู้หญิงนะคะ sie ออกเสียงยังไง ลำคอค่ะ สั่นนะคะ จับลำคอของตัวเองให้มันสั่นนะคะ sie แปลว่าเขาผู้หญิงนะคะ จะเขียนตรงนี้ไว้นะ เขาผู้หญิงเนาะ Z ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้อ่านว่า S จุดข้างล่างตรงนี้นะคะ จะต้องออกเสียงให้ชัดเจนนะคะ S ทำยังไง ลิ้นของเรานะคะ กระดกขึ้นไปตรงเหงือกกับฟันนะคะ แล้วก็ออกเสียง ออกมา เอ่อ ฟันกับปากของเราจะอยู่ประมาณนี้นะคะ นะคะ S S แปลว่ามันนะคะ ตัวนี้นะ แปลว่ามันนะคะ มันปกติมันตัวมัน <laughs> ตัว เอ่อ หรือว่ามัน มันจะไปอย่างเงี้ยนะคะ โอเค ตัวต่อไปค่ะ มัน มัน นะคะ ตัวนี้อ่านว่ามัน นะคะ แปลว่าเรา นะคะ คนเราหรือเรา เวลาเราแต่งประโยคเนี่ย ถ้าเราไม่มีประธานเราจะใช้ตัวนี้แทนนะคะ ตัวนี้ปกติแล้วไม่ใช่ Personalpronomen แต่มันใช้เยอะค่ะ ก็เลยต้องเอามานะคะ ตัวนี้คือมันออกเสียงมัน แปลว่าเรานะคะ ตัวต่อไปค่ะ Wir นะคะ ตัว R ตัวนี้เหมือนเดิมนะคะ เราจะไม่ออกเสียง wir นะคะ เพราะว่าตัว R มันมี R ด้วยนะคะ ตัวนี้เราจะออกเสียงเป็น wir โดยการอ้าปากนะคะ ตัวนี้แปลว่าพวกเรานะคะอ่ะออกเสียงยังไง wir อ้าปากนะคะ wir ถ้าตัว R อยู่ข้างหลังนะคะ ตัว R ตัวนี้จะต้องกลายเป็น R นะคะ wir นะคะ so แบบนี้นั่งตัวต่อไปค่ะอ่ะ wir บอกหรือยัง น่าจะบอกแล้วเนาะ แปลว่าพวกเรานะคะ พวกเรานะ so ตัวต่อไปค่ะ ihr เห็นไหมคะ ตัว R ihr นะคะ ihr ออกดูปากนะ ihr นะคะ ihr อ่าเห็นทุกซี่เลย <laughs> ihr แปลว่า พวกเธอนะคะ พวกเธออ่าจดไว้ พวกเธอ เนาะ ihr นะคะคำต่อไปค่ะ sie ตัวนี้นะคะ C เขียนตัวเล็กนะคะ คุณครูจะเขียน P L ไว้ข้างหลังนะคะ P L ตัวนี้นะคะ ก็คือ plural ก็คือสองคนขึ้นไป ตัวนี้ไม่ได้แปลว่าเขาผู้หญิงนะคะ ตัวนี้แปลว่า แปลว่าอะไรเอ่ย พวกเขาทั้งหลายนะคะ ตัวนี้ถ้าคุณครูเขียนตรง P L ตรงนี้ไว้ แปลว่าพวกเขาทั้งหลายนะคะ ตัวนี้ออกเสียงเหมือนกันเลยค่ะ sie Z นะคะ ออกเสียงเหมือนกันเลยเนาะ Z แปลว่าพวกเขาทั้งหลายจำดีๆนะคะ ตรงนี้นะ P L เนาะ ตัวสุดท้ายค่ะ Z เหมือนกันเลย แต่เขียนตัวใหญ่นะคะ เหมือนกันเลยแต่เขียนตัวใหญ่ดูนะ ตัวนี้นะคะจะเขียนตัวเล็กนะคะ ตัวนี้เขียนตัวใหญ่ ถ้าตัวใหญ่นะคะ จะแปลว่าคุณหรือพวกคุณนะคะ แปลได้สองอย่างนะ คุณหรือพวกคุณนะคะ เขียนตัวใหญ่ตลอดเลยนะคะ ถ้าเขียนตัวเล็กเนี่ยเราต้องมาดูอีกทีว่ามันแปลว่า C ผู้หญิงหรือ C ที่แปลว่าพวกเขาทั้งหลายนะคะ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยจะเป็นเรื่องกันมาอีกทีหนึ่งแต่วันนี้เราจะมาดูกันซิว่าจะจำได้หรือเปล่านะคะว่าเออฉันเธอเขาผู้หญิงผู้ชายเนี่ยเราเนี่ยรู้จักหรือแปลได้หรือยังอ่ามาเดี๋ยวเรามาลุยกันเลยนะคะ So เราจะมาทายกันเหมือนการเล่นบัตรคำนะคะ ถ้าใครไม่มีเพื่อนก็เล่นกับคุณครูนี่แหละนะ <laughs> โอเคค่ะ คำแรกค่ะ ออกเสียงดูสิได้ไหม ตัวนี้คือ ich นะคะ ตัวนี้คือ ich ich ที่แปลว่า แปลว่าอะไรเอ่ย ฉันนะคะ ich ตัวนี้แปลว่าฉันนะคะคำต่อไปค่ะ คำนี้แปลว่าอะไรเอ่ย อ่านว่ามัน แปลว่าเริ่มเสียหาย <coughs> แปลว่าเราหรือคนเรานะคะ ตัวต่อไปค่ะ wir wir แปลว่าเฉลยค่ะ พวกเรานะคะ แปลว่าพวกเรานะคะ Z Z S G แปลว่าอะไรเอ่ย Z S G แปลว่าหรือว่า C ตัวนี้นะคะ แปลว่าเขาผู้หญิงนะคะ Er Er แปลว่าอะไรคะ Er เฉลยค่ะ แปลว่าเขาผู้ชายนะคะคำต่อไปค่ะ du du เฉลยค่ะ แปลว่า เธอนะคะ Z Z เขียนตัวใหญ่ แปลว่า คุณหรือพวกคุณนะคะ So ihr ihr แปลว่าอะไรเอ่ย แปลว่าพวกเธอนะคะ so เอาลืม <laughs> คำต่อไปค่ะ S S แปลว่า S แปลว่าอะไรเอ่ย S แปลว่า มันนะคะ Z P L Z ถ้าตัวนี้แปลว่าอะไร P กับ L Z เฉลยค่ะ พวกเขาทั้งหลายนะคะ so ตอนนี้ทุกคนปิดสมุดปิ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 ดนะคะ ปิดเลยปิดเลย จากนั้นรอบนี้นะคะจะเป็นรอบที่ ตัดสิน <laughs> รอบตัดสินเพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องปิดสมุดแล้วนะคะ เดี๋ยวจะ เนาะถ้าเกิดสมมติว่าทุกคนใช้บัตรคำนะคะ มันจะได้ง่ายเนาะเดี๋ยวมาดูกัน เดี๋ยวมาเล่นกัน มาเล่นไม่มีเพื่อนเล่นก็เล่นกับคุณครูนี่แหละนะคะ so จะยกแล้วนะ อันนี้คือแปลว่าอะไรคะ มัน พูดออกมาเลยนะคะ มันแปลว่าอะไร แล้วก็ปิดสมุดด้วย มัน เฉลยค่ะ แปลว่า เราหรือพวกเออเราเราหรือคนเรานะคะ แต่ไม่ใช่พวกเรานะ คนละอย่างกันนะคะ เอ่อมันตัวนี้แปลว่าเราคนเรานะคะ Z Z แปลว่า คุณหรือพวกคุณ S S แปลว่า มัน Ihr Ihr ได้ไหม แปลว่า <laughs> พวกเธอนะคะ Z Z ดูข้างหลังนะคะ สีแดง สีส้ม สีส้ม Z แปลว่าอะไรเอ่ย C C ตัวนี้มีสีส้มตัวนี้นะคะ แปลว่า พวกเขาทั้งหลายนะคะ Ich Ich แปลว่า ฉันนะคะ du du พูดออกมาเลยนะคะ แปลว่า เธอ นะคะ Er er แปลว่าอะไรเอ่ย er ใครชอบซ่อมแอร์ เขาผู้ชาย เขาผู้ชายนะคะเมื่อกี้ Z Z เขาผู้หญิงนะคะ Wir wir พวกเรานะคะ โอเค ตอนนี้ทุกคนจะต้องจำได้ละ ถ้าจำไม่ได้ก็ดูวิดีโออีกรอบนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้สำคัญนะ ต้องจำให้ได้หรือว่ารู้ว่ามันแปลว่าอะไรนะคะก็เหมือนที่บอกนะคะ ถ้าเกิดใครยังจำไม่ได้ก็สามารถดูวิดีโอตัวนี้หลายๆรอบได้แล้วก็ทายนะคะ เล่นไปเล่นมาสัก สองสาม ครั้งรับรองได้ว่าจำได้แน่นอนนะคะ ตัวนี้เป็นตัวที่สำคัญที่เราจะต้องเอ่อหรือว่าเราจะต้องรู้นะ สิ่งที่สำคัญนะ ตัวนี้นะคะ จะต้องรู้ว่ามันแปลว่าอะไรนะคะ เพราะว่าเราจะใช้จนถึงเราเลิกเรียนภาษาเยอรมันเลยเนาะ โอเค วันนี้ก็ต้องขอลาไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคอร์สคอร์สคาบหน้านะคะ หรือวิดีโอหน้านั่นเอง วันนี้ลาไปก่อนค่ะ Tschüss.